UNH ร่วงต่ออีกลบสี่เปอร์เซ็นต์ทั้งที่รายได้โตบวก สิบสามเปอร์เซ็นต์ทำไมนักลงทุนยังขายทิ้ง วันนี้ผมกับเอมีจะพาไปวิเคราะห์กันครับ
ใช่ค่ะพี่ รายได้ดีแต่กำไรดิ่งแบบนี้ต้องมีอะไรในกอไผ่แน่นอน เรามาไล่ดูตัวเลขของ UnitedHealth Group หรือ UNH กันเลย
เริ่มจากรายได้ก่อนนะ คิว สอง ปี สองพันยี่สิบห้า UNH ทำรายได้ไป หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหกสอง พันล้านดอลลาร์ โตบวก สิบสามเปอร์เซ็นต์ YoY และสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้เล็กน้อย
แต่กำไรต่อหุ้นหรือ EPS กลับออกมาต่ำมาก แค่ สี่จุดศูนย์แปด ดอลลาร์ เทียบกับที่ตลาดคาดไว้ สี่จุดสี่ห้า ดอลลาร์ และลดลงถึงลบสิบสี่เปอร์เซ็นต์จากปีที่แล้ว
ที่น่ากลัวกว่าคือ Medical Care Ratio หรือสัดส่วนต้นทุนด้านการแพทย์ เพิ่มขึ้นถึง แปดสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์สูงกว่าที่เคยทำไว้เยอะมาก
นั่นหมายความว่า UNH ต้องจ่ายค่ารักษาแพงขึ้นเยอะจนกระทบกำไรสุทธิที่ลดลงมาเหลือ สามจุดสี่หนึ่ง พันล้านดอลลาร์ หดไปลบสิบเก้าเปอร์เซ็นต์จากปีก่อน
ถ้ามองเชิงโครงสร้าง ธุรกิจประกันสุขภาพอย่าง UNH จะได้กำไรดีเมื่อควบคุมค่าใช้จ่ายผู้ป่วยได้ แต่ถ้าค่าใช้จ่ายวิ่งแรงกว่าค่าเบี้ยที่เก็บมา ก็จะเกิดภาวะ underwriting loss ทันที
ใช่เลยค่ะ และไตรมาสนี้ก็สะท้อนให้เห็นชัดเจนว่า UNH เจอกับสถานการณ์นั้นอยู่จริง ๆ
เจาะลึกไปที่กลุ่ม United Healthcare ซึ่งเป็นรายได้หลัก รายได้โตถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ Operating Margin ดิ่งเหลือแค่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์จาก ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์เมื่อปีก่อน
ส่วนกำไรจากการดำเนินงานหายไปเกือบครึ่งเลยค่ะพี่ เหลือแค่ สองจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์เท่านั้น
แม้จำนวนผู้รับบริการจะเพิ่มขึ้น เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น คน เป็น ห้าสิบ ล้านคน แต่ต้นทุนก็เพิ่มตามไปด้วย จนฉุดกำไรทั้งกลุ่ม
ไปดูฝั่ง Optum กันบ้าง แม้รายได้รวมเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์เป็น หกสิบเจ็ดจุดสอง พันล้านดอลลาร์ แต่กำไรจากการดำเนินงานลดลง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ YoY
โดยเฉพาะ Optum Health รายได้ลดลงลบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เหลือ ยี่สิบห้าจุดสอง พันล้านดอลลาร์ กำไรจากการดำเนินงานลดลงเหลือ หกร้อยสามสิบหก ล้านดอลลาร์ จากเดิม หนึ่งจุดเก้า พันล้าน Margin เหลือแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
ส่วน Optum Insight ดูดีขึ้น รายได้บวก หกเปอร์เซ็นต์กำไรพุ่งขึ้นเกือบเท่าตัว Margin สูงถึง ยี่สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
Optum RX ก็ยังโอเค รายได้โต สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เป็น สามสิบห้าจุดแปด พันล้านดอลลาร์ แม้กำไรจะทรงตัวและ Margin ลดลงนิดหน่อย
แสดงให้เห็นว่าแม้ในกลุ่ม Optum เองก็มีทั้งแสงและเงา บางหน่วยโตแรง บางหน่วยโดนแรงกดดันจากโครงสร้างต้นทุนโดยตรง
โดยรวมแล้ว Net Margin ของทั้งบริษัทเหลือแค่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์จากเดิม สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ส่วน Operating Margin ก็ลดจาก แปดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์เหลือแค่ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์
กำไรจากการดำเนินงานรวมอยู่ที่ ห้าจุดสอง พันล้านดอลลาร์ ลดลงจาก เจ็ดจุดเก้า พันล้าน และมาจาก United Healthcare แค่ สองจุดหนึ่ง พันล้าน กับ Optum สามจุดหนึ่ง พันล้าน
จุดที่ยังดีคือ Operating Cost Ratio ลดลงเหลือ สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์จาก สิบสามจุ จุดสามเปอร์เซ็นต์และ R O E ยังสูงที่ ยี่สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์
ที่สำคัญคือกระแสเงินสดจากการดำเนินงานสูงถึง เจ็ดจุดสอง พันล้านดอลลาร์ มากกว่า สอง เท่าของ Net Income และยังคืนเงินให้ผู้ถือหุ้นถึง สี่จุดห้า พันล้านผ่านปันผลและ Buybacks
ฟังดูแล้วแม้กำไรจะหด แต่บริษัทก็ยังรักษาสภาพคล่องและบริหารทุนได้ดี ถือว่าไม่เลวเลยนะครับ
แนวโน้มทั้งปี สองพันยี่สิบห้า ทาง UNH คาดรายได้อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบห้าจุดห้า ถึง สี่ร้อยสี่สิบแปด พันล้านดอลลาร์ ต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้เล็กน้อย
EPS ปีนี้คาดแค่ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ ต่ำกว่าประมาณการเดิม สิบ ยี่สิบจุดเก้าศูนย์ ดอลลาร์เยอะเลย แต่บริษัทก็ย้ำว่าจะกลับมาเติบโตอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบหก
และแถมยังมีการลดเป้าการขยายผู้ป่วยของ Optum Health จาก หกแสนห้าหมื่น คนเหลือ สามแสน คน เพื่อโฟกัสเรื่องคุณภาพมากขึ้น
และต้นทุนจาก Medicare Advantage ที่จะเร่งขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ในปีหน้า อาจกดดันกำไรต่อเนื่องได้อีกระยะ
แต่ถ้ามองในระยะยาวตลาดสุขภาพในอเมริกายังเติบโต และ Aging Population ก็ยังเป็นเทรนด์สนับสนุนธุรกิจ
สรุปแล้วนะครับ รายได้ UNH โตได้ดี แต่กำไรกลับหด เพราะต้นทุนสุขภาพพุ่งแรง ใช่ครับ ชัดเจนว่าตอนนี้นักลงทุนกังวลเรื่อง Margin มากกว่าการเติบโตของรายได้
แต่จุดแข็งเรื่องกระแสเงินสดและ R O E ยังอยู่
ใครถือระยะยาวก็ต้องประเมินให้ดีว่า บริษัทจะควบคุมต้นทุนกลับมาได้เมื่อไหร่ และโมเดล Optum จะฟื้นหรือไม่
แต่ทั้งหมดนี้ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะคะ แค่แชร์ให้เห็นภาพและข้อมูลชัด
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วเจอกันในตอนต่อไปนะครับ